และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธ DEEPAL นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษช่วยแนะนำตัวให้เราหน่อยนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนทีโอภาสชวลิตนะครับเป็นProduct Planning Senior Manager ของทาง CHANGAN ครับ
วันนี้มีรถรุ่นไหนมานำเสนอให้กับผู้ชมออนไลน์ แล้วก็ผมได้รับชมกันบ้างครับ
ครับจริงๆวันนี้เรามีเปิดตัว 2 รุ่นที่น่าสนใจมากก็คือ DEEPAL S05 Max Long Range แล้วก็ตัว
อ่า
AVATR 07 ภายใต้แบรนด์ AVATR
อ่า
นะครับก็เปิดตัวครับ
ไปไหมครับ เราไปดูตัวแรกกันดีกว่า
เราไปตัวแรกกันดีกว่าฮะครับผม
มาครับ
โอเค
ตัวแรกนี่ก็คือ DEEPAL S05 นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้คอนเซปต์หรือว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าตัวคุณสมบัติของตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืม ครับตัวนี้ก็คือ DEEPAL S05 Max Long Range จริงๆตัวเนี้ยมันเป็นเกรดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจากตัวเดิม ตัวเดิมคือ S05 Max เฉยๆแต่เนี่ยคือ Max Long Range ที่ ขยายระยะทางการวิ่งด้วยไฟฟ้ามากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยวิ่งอยู่ที่ 470 กิโลเมตร NEDC ตัวเนี้ยเป็น
ครับ
Long Range ก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น 560 กิโลเมตร
ก็คือวิ่งได้ไกลขึ้นเป็น100 กิโลเมตรเลย
วิ่งได้ไกลขึ้นได้เกือบ100กิโลเลย 90 กิโลนะครับก็คือสำหรับคนไลฟ์สไตล์ของคนที่
อืม
อยากจะใช้รถไฟฟ้าคันเดียวในบ้านเนี่ยก็คือคันนี้ได้
ก็คือคันนี้ตอบโจทย์เลย
นะครับ
ถ้าอยากได้รถไฟฟ้าคันเดียว
ตอบโจทย์เลย
คือวิ่งได้ไกลๆ
วิ่งได้ไกลๆเลย
แล้วผมแอบสอบถามหน่อยครับว่า
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเวลาการชาร์จอะชาร์จนานไหมครับ
อืม จริงคันนี้ชาร์จแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับแค่15นาทีจาก 30% เนี่ยไปเป็นแบตเตอรี่ 80%
โอ้โฮถือว่าชาร์จไวมากๆเลยนะครับ
ใช่เกือบ300กิโล
อื้อฮือ
ได้มาภายใน15นาที
ก็คือไปไกลๆไม่ต้องกลัวว่าไฟจะหมดหรือว่าอะไร เพราะว่าเราชาร์จแป๊บเดียวก็คือเต็มแล้ว
ใช่ ใช่คือวิ่งได้ไกลแล้วและชาร์จแป๊บเดียวก็ สามารถวิ่งต่อได้อีก300กว่าเกือบ300กิโลเลยครับ
ก็คือหายห่วงสบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าไหมครับ
ใช่ฮะ โอเคก็คันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปภายในภายนอกอีกนิดหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ
ในส่วนของตัว S05 Max Long Range เนี่ยมันมีตัวสีพิเศษที่เรียกว่า Black Edition ก็คือ
ก็คือตัวนี้ไหมครับ
ตัวนี้
Black Edition
ก็คือใช่ก็คือภายนอกเป็นสีดำแล้วก็ภายในก็เป็นสีดำด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะตอบโจทย์ของคนที่ชอบรถที่มันดู
ดุดัน
สปอร์ตหน่อยก็มีสีพิเศษนี้ให้เลือกสำหรับตัวนี้นะครับเป็น
อืม
S05 Max Long Range
แล้วนอกจากตัวสีดำเนี่ยครับมีสีอื่นอีกไหมครับ
ครับ
มีทั้งหมดกี่สีเอ่ยตัวนี้
นอกจากสีดำมันก็จะมีสีอื่นอย่างเช่นสีขาวสีเทาสีเงินนะครับ
แล้วส่วนสีอื่นนี่คือภายในเราก็คือสามารถเลือกสีข้างในได้ไหมครับ หรือว่าจะเป็นสีดำเหมือนกัน
ภายในเรามีการจับคู่สีมาให้
อ๋อ จับคู่สีมาให้อยู่แล้ว
ก็จะ มีสีส้มกับสีดำแต่
อา
ข้างนอกดำภายในดำเนี่ยมีแค่เฉพาะตัว Black Edition นี้เท่านั้น
อา ก็ถือว่าเป็นตัวที่หล่อเท่เหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าลุยๆ
ครับ ใช่ ใช่ใช่สำหรับคุณผู้หญิงอาจจะชอบแบบข้างนอกสีขาวข้างในสีส้ม
อืม อา
ก็ดูมีความเป็นแฟชั่นหน่อยหนึ่งนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราลอง
แล้วก็
แวบๆไปดูข้างในกันหน่อย
ได้แล้วก็ตัวนี้นะครับนอกจากวิ่งได้ไกลขึ้นมาพร้อมล้อขนาด20นิ้ว
ล้อใหญ่ขึ้น
ล้อใหญ่ขึ้นด้วยก็คือสปอร์ต
สปอร์ตมากขึ้น ล้อใหญ่ขึ้น
มากขึ้นใช่ครับ
ดูเท่ดูดุดันมากขึ้น
ใช่ฮะ
แล้วก็แบตมากขึ้น
ใช่วิ่งได้ไกลขึ้น
ก็คือตัวนี้ ก็คือมีแต่อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา
ใช่ที่ดีขึ้นครับผม
ใช่ครับ แล้วตัวฟังก์ชันด้านในนะครับ
อ่า
ระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้างในปี 2025
อ๋อจริงๆในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยจริงๆไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรซึ่งมันดีอยู่แล้วระบบเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบ
ครับ
ADAS Level 2 ก็คือค่อนข้างปลอดภัยช่วย
อา ปลอดภัยอยู่แล้ว
ใช่ระบบช่วยขับขี่ต่างๆแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆก็มีมาให้ครบ
อา
ครับ ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัด
ใช่ครับ
อืม
ครับ
มาไหมครับเดี๋ยวเราลอง
อันนี้ <chuckles>
ดูข้างในกันนิดหนึ่ง
อ๋อครับ นี่นะครับก็ข้างใน
อื้อฮือ
ครับ
ข้างในกว้างขวางมากๆนะครับ
ใช่กว้างขวางมากเป็นสีดำดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็
สีดำด้ายส้ม
ใช่ครับแล้วก็นี่มีไฟ Ambient Light ด้วย
ไฟ Ambient Light นี่มีทั้งหมดกี่เฉดสีครับ
อ๋อ64เฉดสี
64 เฉดสีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า
ครับผม ใช่ครับเป็นเบาะไฟฟ้าครับ
อืม ครับ เดี๋ยวผมอยากลองขึ้นไปนั่งมากเลย เพราะว่ารุ่นเนี้ยผมอะสนใจมาก
ได้ครับเชิญ <chuckles> ครับ
ๆโอ้โฮทุกคน คือเบาะสบายมาก แล้วก็ Headroom ก็เหลือนะครับ ก็คือเราไปนั่งปุ๊บที่ผมสังเกตได้ก็คือจอจะหันมาหาเราเลย
ใช่ครับเป็นหน้าจอแบบ Sunflower ที่จะหาคันเข้าหาคนขับได้ครับ
อาแล้วก็มี Wireless Charge ด้วย
ใช่ครับมี Wireless Charger ด้วย
จริงๆทุกคนข้างในกว้างขวางมากๆนะครับคือแบบนั่งสบายมากๆ แล้วก็ข้างบนมี Sunroof ด้วย
ครับแล้วก็มีม่านไฟฟ้าด้วย
มีม่านไฟฟ้าด้วยสำหรับคนที่กลัวว่ามันจะร้อน
จะร้อนใช่ครับ
ใช่เราก็มีม่านไฟฟ้ามาให้ เพื่อที่เวลาสมมุติเราอยากปิดก็ปิดได้
ครับ
โอ้โฮดี ไปไหมครับเราไปดูตัวต่อไปกัน
อาไปดูกันต่อไปครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ราคาเพียงแค่999,000 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อราคาแค่ 999,000 บาท
ใช่ ใช่ครับยังไม่ถึงล้าน
ราคาถือว่าไม่แรง
ไม่แรงครับ
ถ้าเทียบกับตัวสเปคที่แบบวิ่งได้ไกลชาร์จได้เร็ว
วิ่งได้ไกล ใช่
แล้วก็ขนของได้เป็นรถ Family ได้
ใช่แถมมอเตอร์ก็ให้กำลังถึงสูงสุดถึง200กิโลวัตต์
ครับ อาถือว่า
ถือว่า
คุ้มกับราคาที่ไม่ถึงล้าน
คุ้ม ครับโอเค
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า
ครับ
ตัวนี้ก็คือ AVATR 07ใช่ไหมครับ
AVATR 07ใช่ครับ
มาครับเดี๋ยวด้านนี้เลยครับ ตัวนี้ช่วยบอกจุดเด่นหรือว่าไฮไลท์ของตัวนี้หน่อยครับว่ามีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับก็คือจริงๆในส่วนของตัว AVATR 07เนี่ยมันมาพร้อมคอนเซปต์ว่า Smart Elegance Effortless Luxury ก็คือเน้นในเรื่องของความ
อา
Luxury นะครับจุดเด่นจะมีอยู่ 3 จุดหลักๆนะครับคืออันแรกคือเรื่องของ First Class Design ก็คือการออกแบบเป็นแบบ First Class สไตล์ยุโรปนะครับ
อืม
ก็คือ จะเห็นว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปมาก เพราะเราใช้ทีมดีไซเนอร์ของชาวยุโรปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้inspiration มาจากตัวยานอวกาศนะฮะ
คือเนี่ยแค่ผมมองจากข้างนอกเนี่ยคือผมรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยคือต้องหรูมากๆแน่ๆเพราะว่าแบบดูรูปทรงแล้วคือมันทันสมัยแล้วก็แปลกตามากๆ
ใช่ คือเรียกว่าการออกแบบของ AVATR เนี่ยคือเป็นจุดขายหลักของ AVATR เลย คือมันเป็นรถที่ไม่เหมือนใครนะฮะในเรื่องของงานออกแบบแล้วก็สวยเรียบแต่ว่าหรู
อืม
แล้วก็จุดขายที่ 2 คือเรื่องของความ Luxury ภายในนะครับ First Class Cabin นะครับ
ครับ
ก็คือภายในเนี่ยคือมีขนาดกว้างใหญ่มาก แล้วก็ข้างในเนี่ยมีส่วนที่เป็นสัมผัสนุ่มพวก Soft Touch เนี่ย
Soft Touch
ใช่ 80%เป็น 80 area เปอร์เซ็นต์ภายในก็
80%
Soft Touch หมดเลยนะฮะ
ซึ่งมันเพิ่มทำให้รถเราดูหรูมากยิ่งขึ้น
ดูหรูมากยิ่งขึ้น พร้อมตัวท็อปเนี่ยฮะ พร้อมกับลำโพงของ Meridian 25 ตำแหน่ง
โอ้โฮใครที่ชอบฟังเพลงขับรถยาวๆฟังเพลงนี่คือจะบอกเลยว่าเสียงกระหึ่มจุใจแน่นอนแล้วก็เสียงเพราะแน่นอน
ใช่ ใช่ฮะ แล้วก็จุดขายที่3เนี่ยก็คือเรื่องของ performance นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่มาพร้อมกับมอเตอร์คู่เป็น all wheel drive ซึ่งให้กำลังรวมเนี่ยเกือบจะ
อืม
600 แรงม้าเลยนะ
โอ้โฮ ถือว่าวิ่งได้ไวมากๆ
ไวมากๆ
แข่งได้เลยไหมครับตัวนี้
<laughs> อย่าขับขี่ปลอดภัยนะ
<chuckles> อ๋อขับขี่ปลอดภัยเราอย่าแข่งเราอย่าแข่ง
<laughs> ครับแต่ว่า <laughs> ครับนั่นแหละครับก็คือ 3 จุดขายหลักๆของมันนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ที่พิเศษกว่าในช่วงนี้ของตัว AVATR นะครับ ก็คือว่าเราจะมีตัวล่างจะเป็นตัว Rear Wheel Drive ชื่อว่า
ครับ
AVATR 07 Max อยู่ที่ราคา 1,659,000
ก็คือเริ่มต้นล้านกว่าๆ
ใช่แค่ล้านหก
อา1,600,000
ล้านหกเท่านั้นเอง ส่วนตัวท็อปที่เป็น All Wheel Drive เนี่ย1,859,000นะครับก็ยังไม่ถึง
อืม
2 ล้านเลย แถมคุณได้แบบ
ได้รถที่หรูหราขนาดนี้เออ
ขนาดนี้ช่วงล่างแบบ CDC ช่วงล่างแบบ Air Suspension พร้อมกับมอเตอร์คู่ ล้อขนาด 21 นิ้วนะฮะ
คือขับไปยังไงก็ต้องมีแต่คนมองครับแล้วก็บอกเลยว่ารูปลักษณ์เท่หรูดูดีดูมีสไตล์มากๆแล้วตัวนี้อันนี้เป็นสีพิเศษไหมครับสีม่วง
ใช่ ใช่ จริงๆ มันก็เป็นสีที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ก็จะมีใช่
อ๋อ custom ได้
ก็จะมีขาว ดำ เทา แล้วก็สีม่วง
อาแล้วตัวนี้มีโพรโมชันไหมครับ
ครับ ก็คือในช่วงนี้นะครับ เราจะมีโปรโมชั่นคือลูกค้า 600 คนแรกเป็นลูกค้า Early Bird นะครับ
อืม
นอกจากภายในที่หรูหราแล้วเนี่ย ลูกค้า Early Bird เราจะได้เบาะ Zero Gravity Seat หนัง Nappa นะฮะครับ
โอ้โฮถ้าใครอยากได้ option ที่พี่เขาบอกมาก็คือต้องเป็น 600ท่านแรกเท่านั้น
600 ใช่ แล้วก็ยังไม่เพียงเท่านี้ เรายังแถม AVATR Link กับหน้ากับ iPad กับหน้าจอ
สมาร์ตโฟน
สมาร์ทโฟน
อา
ไม่เขาเรียกว่า iPad นะเขาเรียก
iPad
แลก iPad ให้นะครับ
ใช่
ก็คือว่า ไอตัวเนี้ยเราจะมี AVATR Link ก็คือไอตัวจอที่เราแถมมาให้เนี่ยดาวน์โหลดแอป AVATR เราสามารถใช้จอข้างหลังเนี่ยควบคุมรถเหมือนควบคุมจอข้างหน้าได้เลย
อ๋อ ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นรีโมทในการควบคุมจอด้านหน้าได้เลย
ใช่ใช่สมมติเป็นผู้บริหารนั่งอยู่ข้างหลังอยากจะควบคุมอุณหภูมิของแอร์ในรถก็สามารถหยิบ AVATR iPad ขึ้นมาแล้วก็
iPad ขึ้นมา
control ได้เลย นะฮะ
ถือว่าได้ฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ คือต้องมาที่บูธ
ครับ
AVATR หรือว่าบูธ DEEPAL เท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วสมมุติถ้าเราอยากไปที่โชว์รูม
ครับ
สามารถได้โปรนี้เหมือนกันไหมครับ
ได้พวกนี้เหมือนกันครับในช่วงเวลานี้
อ๋อก็คือ ใครที่ไม่สะดวกมาในงาน
ครับ
Motor Expo จริงๆ ก็สามารถไปที่โชว์รูมได้นะครับก็จะได้โปรนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
<chuckles> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ คือ